I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันใน rank platinum นะครับผม เรียกได้ว่าเป็น rank ที่เรียกได้ว่ามั่วซั่วมากๆ เป็น rank ที่เล่นยากมากๆนะครับผม เพราะว่าแต่ละคนนะครับจะเล่นฮีโร่ของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้สนใจตำแหน่งนะครับผมว่าจะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นแบบไม่มีความเป็นทีมเวิร์กต่างคนต่างเล่นเล่นยากมากๆนะครับ อย่างในเกมนี้นะครับผมซานิดหยิบ spell ป่ามานะครับ ซึ่งผมเล่นป่าแล้วนะครับ ผมซานิดก็ยังเอาป่ามาอีกนะครับ แล้วก็แบบดูดิยืน เอ เอฟ เค ไปประมาณแบบ ห้าสิบ วิได้นะครับผมแล้วก็เดินเข้าป่าล่างนะครับ เพื่อจะไปตีเลสแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเลนกลางเนี่ยก็คือเป็นเลนที่ว่าง เรียกได้ว่าใครจะมาเก็บ creep ก็ได้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าไปเวทป่าเขาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเลสเราเนี่ยไม่มีแล้ว เอเลนดอร์เป็นตัวที่ เก็บ object เก็บ buff เก็บอะไรเนี่ยค่อนข้างไวนะครับ เพราะเป็นตัวหนึ่งที่ตีไว หาเงินง่ายนะครับ ผมแนะนำนะครับ เล่นใน rank นี้พยายามหาฮีโร่ที่เล่นด้วยตัวคนเดียวได้ แบบฮีโร่ที่ไม่ได้พึ่งทีมนะครับ อย่างเช่นเอเลนดอร์เป็นต้น เอเลนดอร์แพนด้า อ่า mage ก็เป็นแบบพวกทูเลน ลิเลียนานะครับ offlane ก็เป็นแบบแพนด้าเลยอะแบบตัวแบกเลยนะครับ ตรงนี้ก็พยายามแย่งมังกรเล็กมาให้ได้นะครับผม น่าจะฆ่าได้นะครับผมซานิตมานะครับผมผมตี auto attack ไปนะครับแล้วก็ผลักไปหนึ่งฮิตนะครับผมแล้วก็โดดเข้าไปตีต่อนะครับตีตีฟอร์เรโน เอ็กคิว นะครับผมโอ้โหฟอร์เรโน เอ็กคิว ครับผมผมก็เพิ่งเคยเจอนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับดับเครื่องชนกันไปเลยนะครับผม โอเคผมก็จะขึ้นเป็นบูตตีเร็วนะครับ มาตอนนี้ก็ ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับผมซานิตเนี่ยก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่เลนล่างนะเหมือนว่าพยายามจะไปทำเกมนะครับผมดีนะที่ผมเล่นป่า ถ้าเกิดผมไม่เล่นป่าเนี่ยผมคิดว่า object ตรงนี้น่าจะไม่ได้ด้วยนะครับผม เพราะว่าป่าเราเนี่ยไม่รู้จะมา object ตอนไหนนะครับเขาจะไม่ค่อยโฟกัส object กันนะครับใน rank นี้นะฮะก็ เล่นตี creep เดินเลนอะไรแบบนี้ไปนะครับ object จะไม่ค่อยสนนะครับผมแล้วก็วิธีอีกหนึ่งวิธีที่เล่นได้ง่ายมากๆจะทำให้ชนะง่ายมากๆคือการเวทป่าเพราะว่าใน rank เนี่ยผมจากที่ผมได้ลองเล่นมาเกมสองเกมเนี่ยคือใน rank เนี่ยถ้าเกิดเวทป่าได้อะ คือโอกาสชนะจะค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาจะลวนไม่ค่อยมากัน object อ่าไม่ไม่ค่อยมาช่วยป่ากันกันสักเท่าไหร่ นะครับเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบกรุ๊ปสี่กรุ๊ปห้านะครับเราพยายามอย่าไปเล่น teamfight เราพยายามหาแยกเล่นนะครับมันจะเล่นง่ายกว่า เพราะว่า เฮ้ยน่าจะฆ่าได้นะครับโอเค คือฝั่ง ใน rank เนี่ยเขาส่วนมากเขาจะแบบกรุ๊ปรวมตัวกันแบบรัวๆนะครับผมดูดิเลนล่างป่ะรวมกันแบบ <laughs> เรียกว่าแบบวันรวมญาติเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยแล้วป่าเนี่ยมันจะว่างเราแบบเนี่ยเรามาเก็บได้แบบชิวๆเลย นะครับผม ผมแนะนำว่าเล่นป่าใน rank นี้นะก็จะค่อนข้างดีเลยนะครับเล่นนาคอสเล่นแพนด้าอ่าเล่นป่าอะไรก็ได้อะขอให้เล่นป่าผมคิดว่ามันน่าจะแบกได้ดีนะใน rank นี้นะครับเพราะว่าผมลองไปเล่นตำแหน่งอื่นแล้วมัน มันค่อนข้างเล่นได้แต่เล่นยากนะครับผม เออ เราเล่นแบบตัวฟาร์มฟาร์มให้รวยอ่ะแล้วก็แบบไปแบกทีมแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผมวิธีผ่านใน rank Plat นะ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าอ่าถ้าเกิดเราถนัด offlane เราถนัด mage ถนัด roam อะไรก็ก็เล่นได้ครับแต่มันอาจจะยากหน่อยนะครับผมก็สู้ๆนะครับผมเราพยายามเล่นให้ตัวเองอยู่รอดอ่ะผมคิดว่าเราเล่นให้ตัวเองรวยเล่นให้ตัวเองมีเลเวลมากกว่าแบบไปเล่น for team แล้วก็แบบ พอเราไป for team ในใน rank นี้นะอันนี้ผมไม่ได้เหยียด rank นะ แต่มันค่อนข้างมั่วทุกคนเออคนคนที่ไม่เข้าใจเกมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเกมเนี่ยอ่าเราอาจจะเล่นได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เข้าใจเกมนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเราไปเล่น trade ให้ทีมสมมุติเราไปบวกให้เพื่อนแล้วเราไปตายนะแล้วแล้วเพื่อนที่ได้ฆ่าแป๊บนึงนะครับตรงนี้ผมน่าจะได้ฆ่านะครับผมผมผลักแล้วตี auto attack ไปเลยแล้วก็กระโดดตามไปยิงน่าจะเรียบร้อยครับผมโอเค ก็ถ้าเกิดเราไปเล่นกับทีมแล้วสมมติว่าเราเป็นคนตายแต่ว่าทีมเนี่ยเป็นคนได้ kill แล้วก็ได้เงิน แล้วบางทีเนี่ยทีมที่ kill แล้วได้เงินไปเนี่ยอาจจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปใช้ได้ไม่เกิดประโยชน์นะเพราะว่าแบบเขาก็อาจจะไปโยนต่อหรืออะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างโยนกันง่ายใน rank นี้ นะครับผมผมก็เลยแบบแนะนำว่าเราพยายามแบบเล่นให้ตัวเองรวยเล่นให้ตัวเองมีเลเวลจะดีกว่านะครับ ulti มาพอดีนะครับผม อ๋อแต่โดนสับนะครับเอาผมโดดมางี้น่าจะได้ค่าอยู่ไหม skill สองมีโอเคสวยครับก็เวทต่อเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเรามาเล่นป่าเนี่ยเราจะเก็บ object คนเดียวได้พังป้อมคนเดียวได้ดันเลนคนเดียวได้นะครับมันก็เลยแบบสำหรับผมนะมันจะเล่นง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ mage อะ mage mage ก็เล่นง่ายนะครับเล่นพวกแบบลิเลน่าทูเลนอะไรพวกนี้นะครับผมเล่นแบบ mage แบกอะ ได้อยู่นะครับตรงนี้ก็ยิงฟรีครับ ตายสวยครับผม คือผมรวยนะครับผมในเกมเนี้ยคือผมรวยผมก็เลยแบบทำแบบนี้ได้นะครับ อยากได้ป้อมกลางอยู่นะถ้าเกิดฆ่าเขาได้ โอเค ผมนึกว่าเขาจะกระโดดสับผมมาดิเพราะว่าเขาตี creep เสร็จนะครับผมก็เลยกระโดดออกไม่งั้นผมตียาวแล้ว สกอร์ kill เนี่ยทีมเราก็นำไปหนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่า ป้อมเลนกลางเนี่ยนำไปสองป้อมนะเลนล่างนำไปป้อมหนึ่งนะครับและสิ่งที่เราจะเจออีกหนึ่งอย่างคือการ เอ เอฟ เค หรือว่าการออกเกมไปเลยซึ่งตอนนี้ฟลอเรนโนได้ทำ สิ่งนั้นไปแล้วนะครับเขาได้ทำการออกเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมเกมตอนนี้มันก็จะเหมือนแบบสี่ต่อห้านะครับ ซึ่งวิธีการชนะก็คือยังไงก็คือตีบ้านอย่างเดียวเนี่ยเพื่อนเราไปทำ space ไปบวกให้แล้วทุกคนคือมันไม่มีคนมาสนใจที่จะกันป้อมนะครับ อุ๊ยแต่เหมือนจะมีคนมานะเพราะว่ามีคนมาเหยียบหวานตรงนี้แล้วนะครับผม ก็น่าจะเป็นมอทอสนะครับผมมาจริงนะครับ โอเคผมก็โฟกัสป้อมก่อนพอโฟกัสป้อมเสร็จแล้วตีคนต่อนะครับผม น่าจะได้อยู่แล้วนะครับเพราะเอเลนดอร์เป็นตัวหนึ่งที่ตีแท้งละลายแท้งได้ค่อนข้างดีเยี่ยมสุดๆนะครับต่อเลยครับผมผมระวังเขาสับนิดนึงเขาสับ creep แล้วนะครับตรงนี้ ยิงได้ครับผม โอเคถอยก่อนนะครับผม กด skill สองครับและกลับไปเล่นแล้วกด skill กดตัวแข็งครับ โอเคได้อยู่นะครับผม triple kill ไปช็อตนี้อย่างนี้ผมต้องเอาแล้วล่ะผมต้องเอาแล้วล่ะผมต้องเอาสุดแล้วล่ะเพื่อ mega kill เพื่อ mega kill เอาไป quad kill ก่อนและ mega kill ไปช็อตนี้ ก็มันไม่น่าใช่เรื่องแปลกนะครับผมที่จะเก็บ mega kill ใน rank นี้นะครับเพราะดูดิทุกคนมันค่อนข้างจะมั่วมั่วซองกันมากนะครับ เอา โอเค ไม่กระโดดไม่เข้านะครับผม เขาจะมา ulti เรานะครับ ก็เลือดน้อยแต่ไม่กลับนะครับเพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับผม เนี่ยตอนนี้คือก็จะจบเกมแล้วเห็นไหมเพราะว่าเราเล่นตัวพังป้อม นะครับแล้วเราเล่นตัวฟาร์มรวยเงี้ยเราเราพังป้อมอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นแบบอย่างที่ผมได้บอกนะฝั่งนู้นน่ะเขาจะติดรวมกลุ่มเพราะเขาคิดว่าการที่อยู่เยอะๆเราจะชนะเราจะมีโอกาสชนะแต่ว่าการที่ทุกคนไปรวมกันเนี่ย คือมันก็จะไปกระจุกกันอยู่ที่เลนเดียวเนี่ยตรงนี้ผมก็ยิงฟรีๆเนี่ยการที่ทุกคนไปรวมกันเนี่ยมันจะกระจุกกันอยู่ที่เลนเดียวเนี่ยมันจะทำให้อีกอีกสองเลนเนี่ยมันจะเล่นง่ายนะครับผมก็เล่นกลางเล่นบนเล่นกลางเล่นบนจนแบบพังป้อมเละเทะหมดนะครับผม ก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ค่อยอยากจบเกมแล้วเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเร็วเกินไปนะครับโอเคแต่ฆ่าก่อนแล้วกันโอเคเพื่อนจบเกมก็จบเกม เพื่อนตาย <laughs> ยืนดูเพื่อนตายนะครับผม โคตรชั่วเลยผมเนี่ย โอเคก็ จี จี นะครับผมเกมนี้ก็ประมาณ แปด นาที จริงๆก็จบเกมได้แบบแบบ หก นาที เจ็ด นาทีแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่รีบนะครับผมอยากอยู่นานๆนะฮะ แต่ก็ยื้อมาได้แค่ แปด นาทีนะครับผม ก็น่าจะไม่ต้องสืบนะครับว่าใครจะ เอ็ม วี พี นะครับ เพราะว่าผมฆ่าไปซะเยอะเลย ตายไปซะศูนย์เลย นะครับผม โอเค ก็เป็น เอ็ม วี พี นะครับผม เหรียญทองมานะครับ เหรียญทอง carry นะครับผม ก็หลักๆเลยวิธีเล่นใน rank นี้นะ อืม มันจะเป็นการแนะนำที่ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำได้เนี่ย ควรจะแบก rank ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ อย่างที่ผมได้พูดไว้นะ เราพยายามเล่นเอาตัวเองรวย อ่า สนทีมไหมก็สน สนทีมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนตัวเองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นเอาตัวเองรวย เอาตัวเองมีเลเวลเยอะ เงินเยอะ เน้นการพังป้อม การเอา object นะครับผม คือถ้าฝั่งนู้นเนี่ยกรุ๊ปกัน สี่ห้า คน แล้วเราคิดว่าเราไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ fight ชนะเนี่ย ผมก็คิดว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าเกมไม่ได้ชนะกันที่การฆ่าอย่างเดียว การพังป้อม การ เล่นให้เรารวยเนี่ย แล้วเราค่อยไปแบกตอนช่วงกลางเกม late game เนี่ย ผมคิดว่ามันจะค่อนข้างที่จะ การันตีชนะมากกว่าที่เราไปเล่นกรุ๊ปกับเพื่อนเล่น for team นะครับ เพราะว่าการที่เราไปเล่น for team เนี่ย เราก็มีโอกาสพลาดตาย พอเราตายใช่ไหม คือเราก็จะเสียโอกาสในการเก็บเงินเก็บเลเวลตรงนั้นไป นะครับผม ผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นใน rank ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแบกนะ แต่เราคิดว่าเราถ้าเกิดเราเป็นเป็นคนที่เราคิดว่า เรายังแบกไม่ไหวเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเล่นปกติเลย เล่นตามตำแหน่งที่ตัวเองถนัด นะครับ แล้วก็ พยายามหาเงินหา อี พี อ่ะ พยายามหาเงินหาเวลอ่ะ แค่นั้นพอนะครับ แล้วก็เล่นรอจังหวะฝั่งตรงข้ามพลาด หรือว่าแบบพอเรามีเงินเยอะๆ เราอาจจะแบบเริ่ม combo ชุดเดียวตาย เริ่มไล่ฆ่าได้ อ่ะ เล่นเอาแบบนั้นดีกว่า ผมคิดว่า อย่าไปเล่น for team เยอะ อย่าไปเดินตามทีมเยอะ เพราะว่าการที่เราเดินตามเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าทีมจะชงให้เราจะเปิดให้เราได้หรือเปล่า ผมก็แนะนำว่านั่นแหละทุกคนหาเงินหาเวลดีกว่านะครับผม พยายามกลับมารับ creep ที่เลนตัวเองบ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็เพิ่งเห็นชื่อฟอเรนติโนนะ กิจงายรู้จักแมวไหม นายเอาครบเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ